สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับบูมมาทำผัดเผ็ดปลาป๋องกันค่ะ วันนี้บูมทำง่ายๆนะคะ จะใช้เครื่องแกงผัดเลยค่ะ ขั้นแรกตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ใช้เครื่องแกงคั่วปลายาค่ะ เป็นเครื่องแกงใต้ รับรองรสเด็ดเผ็ดถึงใจแน่นอนค่ะ สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเคยค่ะ ผัดไปจนกว่าเครื่องแกงจะหอมนะคะ เครื่องแกงที่บูมใช้ทำมาจากพริกแห้ง รสชาติก็จะเผ็ดถูกใจเลยค่ะ พอเครื่องแกงเริ่มหอม บูมใส่ปลาป๋องลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ผัดปลาป๋องให้เข้ากับเครื่องแกงค่ะ บูมจะไม่ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าได้ความเค็มจากเคยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยชอบรสหวานเท่าไหร่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบรสจัด ก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ จากนั้นบูมใส่ใบโหระพาตามไปเลยค่ะ ปลาป๋องเป็นเมนูที่ทำได้หลายอย่างมากเลยค่ะ บูมจะซื้อมาติดบ้านไว้ตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเอามายำ ผัดเผ็ด ต้มยำ ได้หมดเลยค่ะ ผัดไปจนกว่าใบโหระพาเริ่มเหี่ยวนะคะ ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ส่วนใบโหระพาที่เหลือ บูมเอามาตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ